สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับมีแนวทางเลขเด็ดเลขดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขของพ่อใหม่ศรีทองเด้อครับผมครับพ่อใหม่ศรีทองนี่ก็บ่ได้ให้แนวทางกับเก่ามาเชียร์อ่าหลายงวดแล้วเด้อครับผมครับแต่ว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็โทรมาครับผมว่าพ่อใหม่ศรีทองอ่าลงคลิปหรือยังครับผมครับพอดีพ่อไปเช็คแล้วเหมือนกับว่าเพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะครับผมครับคลิปปีที่แล้วครับผมที่พ่อใหม่ศรีทองเคยให้แนวทางครับผมเลขหลักสิบหลักหน่วยแบบอ่าเน้นๆครับผมครับพอกลับมาแล้วเด้อครับผมในงวดวันที่สองพฤษภาคมครับเก่ามาเชียร์ก็ติดต่อพอได้แล้วครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อ่ารอรับชมแนวทางเลขของพอกับงวดนี้ได้รับชมครับพี่น้องเนาะครับผมลองเบิงลองเบิงพิจารณานำกันครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของพ่อใหม่ศรีทองครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อใหม่ศรีทองเด้อครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขพ่อใหม่ศรีทองกันเลยครับพ่อครับ
ครับ
กับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อใหม่ศรีทองครับผม
ครับสวัสดีครับ <laughs> หายไปนาน
ครับ มี หายไปนานครับผมแต่ว่า
ครับ
มี เอฟ ซี เพิ่นโทรเข้ามาหาเก่ามาเชียร์ว่างวดนี้พ่อใหม่ศรีทองลงหรือยังวะ <laughs> เก่ามาเชียร์ก็เลยงงครับก็สงสัยเพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่าครับผม
แม่นอยู่แต่ว่าคันแม่นว่า มางวดที่ผ่านมาบางหั้นพอดีมาเห็นเอ่อสายเข้ามาเทื่อหนึ่งอยู่รับบ่ทัน
อ๋อลูกเหมือนกับลูกจะเคยลูกให้เบอร์โทรไปหรือจังใดนี่ครับตั้งแต่เพิ่นก็
บ่มันมัน คือมันเบอร์อั่นแบบว่าเบอร์เก่าน่ะที่อันนั้นไว้
อ๋อแม่นๆลูกเคยโทรไปหาพ่ออยู่
มีมีเที่ยวหนึ่งโทรมาเทื่อหนึ่งอยู่แต่ว่ารับบ่ทันก็เลยบ่ได้โทรไปเพราะว่ามันบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดตามันบ่ค่อยดีนะ
ครับผม อ๋อครับผม
ลำบากเฮ็ดลำบากแหน่แต่ว่าเฮ็ดมันก็ช้า
ครับอันลูกลูกก็ว่าเอ๊ะอันพ่อใหม่ศรีทองเพิ่นบ่ได้อั่นปล่อยคลิปหลายเดือนแล้วนะเห็นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเรื่อยครับผม
อ๋อ
ครับ
ก็ยังมีผู้เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าผมผมก็ยังตามอยู่ตามเอ่ออันนั้นอยู่ ตามเอ่อผู้เพิ่นตามผมนั่นน่ะ
อ๋อครับผม
ตั้งเบิ่งของเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้คือยังหายหายไปบ่เห็น
ครับ
อาจารย์เอ่อเอ่อ
อา
เซียนนครพนมนะผู้อยู่ศรีสะเกษ แม่นบ่ล่ะเซียนนครพนมแม่นบ่
อ๋อ
บ้าน
เพิ่นอยู่ที่ว่าอยู่นครพนมบ่ครับ
ครับแต่ว่าบ้านเพิ่นบ้านเมียเพิ่นเพิ่นทำงานอยู่ศรีสะเกษมั่งนี่คุมื้อนี้
ครับ อ๋อ
ผมก็ยังตามเพิ่นอยู่นะ
ครับ ครับ คลิปนี้งวดนี้เพิ่นทันได้ปล่อยอยู่ครับพ่อ
บ่
ครับ
จังว่าคือช้าแท้ช่วงนี้จังว่า
<laughs> ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยเป็นโค้งสุดท้ายเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แม่เขาเป็นว่ามางวดที่ผ่านมาว่าหั่นงามแหม
โอ้ เสียดายนะพ่อ
เม็ดเดียวเลยจังว่าถ้าเป็นว่าตอนนั้นล่ะช่วงนั้นล่ะช่วงที่อ่าโทรมาแล้วก็บ่ได้รับนะ
แม่นครับ
พอดีเขาเป็นว่าโทรอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นสิได้เลยนะ
<laughs> เห็นว่า โอ้ มักก็บ่มั่นใจนึกว่าพ่อเปลี่ยนเบอร์แล้วบ่น้อ
บ่
ครับ <laughs> ครับผม
มันบอกบ่ได้เปลี่ยนง่ายหรอก
เอาลองเบิ่งงวดนี้ครับผมพ่อ
งวดนี้เนาะ
ครับ
งวดที่แล้วมันบ่ได้หลายตัวเด้เลขงวดก่อนหน้านั้นก็คือกันงวดที่ออกที่ยังได้ศูนย์เก้าสามนั่นก็ได้
ครับ
ชุดสามตัวชุดสามตัวก็ได้สองหาง
โอ้
ได้ศูนย์เก้าสามกับแปดเก้าสามแต่ว่าเจ้าของเล่นแต่เก้าสามตัวเดียว
ครับ
ข้างบนนะแต่ว่าบ้านนี้สามตัวนั่นไปเล่นแปดเก้าสามก็เลยหลุดไป <laughs> สองหางนี่น่าเสียดายอยู่ที่ว่าบ่ได้จังว่า
ครับ
ได้แต่เก้าสามตัวเดียวก็งวดบางหันเนี่ย
งวด
เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวเลยแล้วงวดบางหันแต่ว่างวดนี้นี่มันก็เลขเฮ็ดออกมาแล้วล่ะแต่ว่ามันก็
ครับ พ่อจะพ่อจะให้อันบนหรือล่างครับนี่
เอ่อจักสิเป็นแนวใด เออมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแหละ
อ๋อครับผม ลองเบิ่งครับผม
งวดนี้งวดนี้เฉพาะข้างบนเนาะเอา
ครับ
สองเจ็ดสาม
จับคู่เลยบ่พ่อนี่
จับคู่เลยบ่ได้บ่ได้มีหยังมากมายหรอกนะเพราะว่ามันบ่ได้จัดหลักแล้วเพราะว่ามันจับคู่เรียบร้อยเบิดแล้วนะ
ครับครับ ครับผม สองเจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ดสามเท่านั้นล่ะ
เจ็ดสาม
เอ่อข้างบนนี่บ้านนี้ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เฮ็ดออกมาแล้วนี่มันหลักสิบมันได้ศูนย์หกแปดตัวหนึ่งผู้ดีมาชนกันแล้วเหลือเหลือหกกับแปด
ศูนย์หกแปดครับผม
อ่าแล้วก็มันเหลือหกกับแปดเป็นหลักสิบ
ครับผม
บ้านนี้พอดีไปได้หลักหลักหน่วย หลักหน่วยมันเฮ็ดออกมานั่นมันได้สามตัวแต่ว่านอกนั้นก็ตัดออกไปเบิดสองตัวหรือไว้ตัวเดียว
ถ้าสามสามตัวเต็มแล้วพ่อ
เอาเล่น บ้านนี้มันก็เป็นสองตัวก็ก็ได้เอ่อหกสามกับแปดสาม
หกสามกับแปดสามหลักหน่วยนี่สามบ่ครับ
ครับเพราะว่าหลักหลักหน่วยนี่มันได้ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
แล้วก็หลักสิบมันได้ศูนย์หกแปดนะ
ครับ
นอกนั้นตัดถิ่มหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวสามตัวเดียว
บ่เอา วัดดวงไปเลยนะ ผมผมเป็นแบบนี้ผมมักวัดดวง
<laughs> ครับ
ครับ
หกสามแปดสาม
ครับข้างล่างสองหางข้างบนกับหางเดียวเจ็ดสาม
ครับ
แล้วก็สองเจ็ดสามเท่านั้น
สองเจ็ดสาม
ตัวไปน้ำแน่
กลับด้วยครับผม
ครับก็ตามแต่
ครับ ข้างล่างนี่ก็ ตรงตรงบ่พ่อ
ครับมีสองสุดก็หกสามก็แปดสาม
กลับด้วยบ่ครับผม
ครับแล้วแต่ผู้สิเล่น
ครับผม เลขบ่หลายหางครับพี่น้อง
ว่าเออเลขบ่หลายตัวที่ว่างวดที่แล้วผมใส่เม็ดเดียวเลย
เจ็ดหนึ่ง
ข้างล่างในเม็ดเดียวเลยเจ็ดหนึ่งตัวเดียวเลยอ่ะ
โอ้ <laughs> พาลูกโทรไปมิดก็เลยเออสงสัยพ่อเปลี่ยนเบอร์แล้ว โอ้เสียดาย
โอเคนาง
เพราะว่าเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรถามตั้งแต่งวดพุ่นแล้วพ่องวดงวดที่แล้วล่ะ
โอ้ยคันซั่นคันแม่นว่าเขาเจ้าได้ตามงวดที่แล้วก็เต็มๆโลดแล้วเม็ดเดียวเนาะเนาะ
โอ้ครับผม
บ่เล่นอิหยัง
<laughs>
เอ่อมีพี่น้องเพิ่น สามสี่ คนเพิ่นมาหาเที่ยวหนึ่งพอดีเอ่อช่วงนั้นเอากระดูกแม่เข้าธาตุย้ายย้ายธาตุใหม่นะ
ครับผม
กับเปลี่ยนธาตุใหม่พอดีเขาเจ้าเลยมาถามว่าห่วยเลขมันบ่มีหลายตัวแล้วซั่นมี คันสิซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อสามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สิซื้อเลขหาซื้อของเอกชนก็เล่นเจ็ดหนึ่งไปโลดตัวเดียวบอกนั่นนี่
โอ้
แล้วก็ข้างบนนั่นบอกสามเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองสามเจ็ด
ครับ
วันที่แล้วนะก็นี่แหละ มันมีหลายตัวเขาเจ้าก็ได้นำอยู่เด้ล่ะคือว่า
เข้าเจ็ดหนึ่ง ครับผม
ได้พอกินเขาเจ้านั่นล่ะว่าบ่เล่นหลายเนาะเงินหาเงินสิบ
ครับ ครับผม
ครับ
เอาก็ดีใจครับผมที่ติดต่อพ่อได้ครับ
ครับครับอ่าก็ขอให้อ่า
<laughs> ครับ
เอฟ ซี ผู้ยังติดตามอยู่กลับมาเที่ยวนี้ก็คันเห็นก็ให้โชคดีทุกๆคนเด้อ
ครับพ่อครับ <laughs> ครับขอให้โชคดี
โชคดีนำกัน
ครับพ่อก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม
ครับครับครับคัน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 มาเที่ยวหน้าก็ช่วงหลังจังซี่ล่ะเป็นโค้งสุดท้ายเลยแฮ่งดี
ครับ
เพราะว่าผมมันก็อันนั้นนั่นนะมันก็สิได้เฮ็ดแบบว่าสบายๆนะ
อ๋อ ครับ กองกองแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ครับแบบนี้เอาแบบนี้เลย
เอาแบบอันโค้งสุดท้ายจั่งซี้เนาะพ่อ
ครับแบบนี้แหละดีแล้ว
ครับ เวลานี้ก็ได้บ่ครับผม
ครับ ได้เบิดครับผมว่างตลอด
ครับพ่อ เอาลูกก็สิรบกวนพ่อใหม่ศรีทองส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณพ่อครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อก็ว่าได้เนาะครับผม เพราะว่า ก่อนหน้านี้ เก่ามาแชร์ก็ บ่ได้ตามแนวทางพ่อโดน อ่าหลายเดือนแล้วครับผมครับ พ่อกลับมาคัดเลขให้แล้วครับพี่น้องเนาะดีใจที่ติดต่อพ่อได้เสียดายคือยังเพิ่นว่าแหละครับผมถ้าโทรไปตั้งแต่งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็โทรครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้รับสายครับผมครับ เอางวดนี้ก็บ่สายครับพี่น้อง เพิ่นก็จัดให้ บนเม็ดเดียวเด้อครับพี่น้องครับผมครับ เพิ่นก็คัดกรองแล้วครับผม สองเจ็ดสามครับพี่น้องเนาะ ตัดเลนกันมีเจ็ดสามครับกลับด้วยเด้อครับผมกลับด้วยครับ สำหรับเลขล่าง พอว่างหลักสิบไว้ศูนย์หกแปดครับ เน้นหกกับแปดครับหลักหน่วยมีศูนย์ สอง สามครับ เด่นที่สามเด้อครับผม ศูนย์กับสองพอตัดออกจับคู่ได้มีสองหางคือหกสามกับแปดสามครับกลับด้วยครับพี่น้องเนาะครับนี่ก็เป็นเซียนอีกท่านหนึ่งเด้อครับผมที่ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ได้ตาม อ่ามาช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ก่อนที่พอจะอ่าเงียบๆไปแล้วก็กลับมาอีกเนาะพี่น้องครับผมเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี รอคอยแนวทางของพออยู่ครับเอางวดนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันสองพฤษภาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ